ก็ นี่ค่ะมาอัปเดต ผลก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆนี่จ้า นี่ค่ะ แก่แล้วนะคะ เขาเริ่ม แก่แล้วนะ เขาเริ่มแก่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนจ๋า อ่าบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย อัปเดตให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ค่ะ ต้นก็อยู่หน้าปากซอยค่ะหน้าปากซอยเนาะ ค่ะประดู่นะคะที่พี่เคย ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะว่าผลประดู่ หน่วยของประดู่นี่มีหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้ก็แก่แล้วค่ะแก่ เต็มต้นเลยค่ะนี่ค่ะเริ่มข้างในก็จะมีนะคะมีเม็ด เม็ดข้างในนะคะ นี่ก็น้ำตาลเข้มแล้วนะคะเขาพร้อมที่จะ หล่นมาแล้วปลิประดู่นะคะที่พี่เคย ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะว่าผลประดู่ หน่วยของประดู่นี่มีหน้าตาเป็นยังไง แก่แล้วนะคะ เขาเริ่ม แก่แล้วนะ เขาเริ่ม สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้พี่ก็ นี่ค่ะมาอัปเดต ผลเริ่ม ที่จะหล่นลงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่สุกแล้วนะคะค่ะ คลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าก็ พาเพื่อนๆมา อัปเดต หน่วย ตอนนี้ก็แก่แล้วค่ะแก่ เต็มต้นเลยค่ะนี่ค่ะเริ่มข้างในก็จะมีนะคะมีเม็ด เม็ดข้างในนะคะ นี่ก็น้ำตาลเข้มแล้วนะคะเขาพร้อมที่จะ หล่นมาแล้วปลิ อัปเดตให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ค่ะ ต้นก็อยู่หน้าปากซอยค่ะหน้าปากซอยเนาะ ค่ะอยู่ไปตรงไหนเขาก็จะงอกค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็ พาเพื่อนๆมา อัปเดต หน่วยเริ่ม ที่จะหล่นลงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ ตอน นี่ก็แก่แล้วค่ะแก่ เต็มต้นเลยค่ะนี่ค่ะเริ่ม สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้พี่ก็ นี่ค่ะมาอัปเดต ผล แก่แล้วนะคะ เขาเริ่ม แก่แล้วนะเขาเริ่มเนาะตอนนั้นก็ถ่ายทำตอนที่ หน่วยหรือฝักเขายังอ่อนๆค่ะ แต่ตอนนี้เพื่อนๆจ๋า เขาเริ่มอยู่ไปตรงไหนเขาก็จะงอกค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ แก่แล้วค่ะ สุกแล้วเดี๋ยวเขาร่วงลงมานะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า แก่เริ่ม ที่จะหล่นลงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ อัปเดตให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ค่ะ ต้นก็อยู่หน้าปากซอยค่ะหน้าปากซอยเนาะ ค่ะ ค่ะก็หน้าตาก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆนี่จ้านี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเนาะ เป็นพวงค่ะเป็นพวงเป็นพวงเลยนะคะพวง อ่าบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย ตอนนี้ก็แก่แล้วค่ะแก่ เต็มต้นเลยค่ะนี่ค่ะเริ่มที่สุกแล้วนะคะค่ะ คลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า แก่แล้วนะคะ เขาเริ่ม แก่แล้วนะ เขาเริ่ม สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้พี่ก็ นี่ค่ะมาอัปเดต ผลเห็นไหมคะนี่ค่ะ แก่แล้วค่ะ สุกแล้วเดี๋ยวเขาร่วงลงมานะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเนาะ เป็นพวงค่ะเป็นพวงเป็นพวงเลยนะคะพวง ประดู่นะคะที่พี่เคย ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะว่าผลประดู่ หน่วยของประดู่นี่มีหน้าตาเป็นยังไงอยู่ไปตรงไหนเขาก็จะงอกค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเนาะ เป็นพวงค่ะ เป็นพวง เป็นพวงเลยนะคะ พวงเริ่มแก่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนจ๋า ก็พาเพื่อนๆมา อัปเดต หน่วย แก่แล้วนะคะ เขาเริ่ม อ่า แก่แล้วนะ เขาเริ่ม สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้พี่ก็ นี่ค่ะ มาอัปเดต ผลประดู่นะคะ ที่พี่เคย ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะว่าผลประดู่ หน่วยของประดู่นี่มีหน้าตาเป็นยังไง ก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆนี่จ้า นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้พี่ก็ นี่ค่ะ มาอัปเดต ผลดูไปตรงไหนเขาก็จะงอกค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แต่เริ่ม ที่จะหล่นลงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆนี่จ้า นี่ค่ะ ตอนนี้ก็แก่แล้วค่ะ แก่ เต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มดูไปตรงไหนเขาก็จะงอกค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเนาะ เป็นพวงค่ะ เป็นพวง เป็นพวงเลยนะคะ พวง ตอนนี้ก็แก่แล้วค่ะ แก่ เต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเห็นไหมคะ นี่ค่ะ แก่แล้วค่ะ สุกแล้ว เดี๋ยวเขาร่วงลงมานะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า แก่เริ่ม ที่จะหล่นลงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ ค่ะ ก็หน้าตา อัปเดตให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ค่ะ ต้นก็อยู่หน้าปากซอยค่ะ หน้าปากซอยเนาะ ค่ะ ค่ะก็หน้าตาดูไปตรงไหนเขาก็จะงอกค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ไหนเนาะตอนนั้นก็ถ่ายทำตอนที่ หน่วยหรือฝักเขายังอ่อนๆค่ะ แต่ตอนนี้เพื่อนๆจ๋า เขาเริ่มดูไปตรงไหนเขาก็จะงอกค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆนี่จ้านี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้พี่ก็ นี่ค่ะมาอัปเดต ผล สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้พี่